ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตรงหน้า
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เราทำความดีด้วยหัวใจ ด้วยทรงมุ่งมั่นให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า มีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วม
พุทธเจ้า เอามโนลศิรการ นพพระภูมิบาลมุนิจดิเรก เอกบรมจักริน พระสยาม
ท่านนะครับ กล่าวปฏิญาณพร้อม กัน3 ครั้งนะครับ เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 เฮ้ย
ไว้ค่ะ ภาพนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์อีกภาพหนึ่งของพวกเรานะคะที่เรากำลังจะทำความดีด้วยหัวใจถวายพระบาทสมเด็จพระนาง
ขึ้นนะครับ
ค่ะซึ่งจะแบ่งออกเป็น2แถวนะคะซึ่งท่านประธานในพิธี
นะครับเรื่อยมาเรื่อยๆเลยครับเรื่อยมาเรื่อยๆเลย
ไปไหนแล้วเอาแล้ว
<laughs>